นายสุทธิชัยจูประเสริฐพร ผู้อำนวยการฝ่ายจัดการโรงไฟฟ้าแม่เมาะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.พร้อมคณะจิตอาสาและทีมจักรยานลำปาง ร่วมกิจกรรมปลูกป่าสร้างฝาย ตามโครงการหมู่บ้านสีเขียว อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งกฟผ.แม่เมาะร่วมกับหน่วยงานราชการในอำเภอแม่เมาะจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่พื้นที่สาธารณะและป่าชุมชนในหมู่บ้านต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอแม่เมาะ มีแผนการดำเนินการอย่างน้อยตำบลละหนึ่งหมู่บ้าน โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นณบริเวณป่าห้วยไคร้ บ้านเมาะหลวง อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบการบริหารจัดการพื้นที่ภายใต้สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศที่ลงตัวระหว่างคนกับป่าโดยร่วมกันปลูกต้นไม้ท้องถิ่น อาทิ ต้นราชพฤกษ์ รวมทั้งสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อลดความรุนแรงของกระแสน้ำ และลดการชะล้างพังทลายของตลิ่ง และคืนความชุ่มชื้นให้กับพื้นดิน นอกจากนี้ได้เยี่ยมชมโครงการชีววิถี ณ บ้านใหม่นาแขม ซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติใช้จนประสบความสำเร็จโดยการลดละเลิกการใช้สารเคมีในการเพาะปลูก เช่น การปลูกผักด้วยระบบไฮโดรโปนิกเป็นต้นวันนี้ที่